ใครบอก 50 บวกออกกำลังกายยาก มาดู 3 ท่าง่ายๆ แต่ได้ครบทุกส่วนของร่างกาย ท่าที่ 1 เราจะยืดทั่วร่างกัน ยืนกางขาเท่าหัวไหล่หายใจเข้า วาดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะให้สุด หายใจออกค่อยๆ ก้มตัวลง พยายามให้ปลายนิ้วมือแตะพื้น ค่อยๆ ม้วนกระดูกสันหลัง แล้วกลับขึ้นมายืนตรงอย่างช้าๆ ท่านี้จะได้ยืดโล่งสบายตัวหลังไหล่ขา 15 ครั้งต่อ 1 เซต 3 เซตนะคะ ท่าที่ 2 เป็นท่าลุกนั่งพลังแขน ใช้เก้าอี้เป็นตัวช่วย save เข่านะคะ ย่อก้นลงแตะเก้าอี้เบาๆ ท่านี้จะได้ทั้งขาก้นหน้าท้องรวมทั้งแขนด้วยค่ะทำ15 ครั้งต่อ 1 เซตทำ3เซตดูนะคะ ท่าที่ 3 ยืนทรงตัวแกนกลาง ยืนหาที่จับพนักกำแพงถ้ากลัวล้มเกร็งหน้าท้องค่อยๆ ยกแขนซ้ายงอไปด้านหน้า พร้อมกับยกขาขวาแตะที่ศอก แล้วทำสลับข้างนะคะ ข้างละ 15 ครั้งต่อ 1 เซต 3 เซตนะคะ เพื่อนๆชอบท่าออกกำลังกายง่ายๆ แบบนี้กดติดตามพี่ซิมไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้าค่ะ